พร้อมครับ เทปเดินนับห้า เดี๋ยวเราเปลี่ยน อันนี้เราเปลี่ยนเลนส์เป็นเลนส์สามห้านะพี่หมู อันนี้ไปเปลี่ยนขยับทำร้อยยี่สิบห้า
ฉันจะไม่ยอมให้คุณชัยภูรู้เรื่องนี้เด็ด
แล้วก็
หนึ่งใจที่เจ็บ ตามาแล้วน้ำตามาแล้วพี่หมูน้องน้ำตามาแล้ว
พร้อมนะ
พร้อมนะพร้อมนะ
พร้อมห้า
ยิ้มน้ำตาไหลก่อนชนะนะจ๊ะ ทำอารมณ์เร็วๆเร็ว ยูโรตาแดงๆเหมือนไอ้นี่หน่อยนะ ยูโรพร้อมแล้ว เดี๋ยวแพลวพร้อมแล้วมา
ใครทำลูกเนาะ โอเค
โอเคเรียบร้อยเช็ดออกให้หมด
เรียบร้อย ตาหน่อย เอากอดปอบหน่อยกอดปอบหน่อย กอด ปอบหน่อย
ลักษณะเค้กดูรีบมาก ดูจากในเค้กเนี่ยลักษณะคือดูรีบมาก เขียนดูแบบ แบบ
พี่ขอแก้ตัวในครั้งหน้าได้ไหม
รีบเขียนหน่อย
เป่าแบบนี้ค่ะเป่าแบบนี้เป่าแบบนี้ เอาเป่า